ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง
เก็บเข้ามาสู่ช่วง iSearch กันต่อเลยดีกว่านะครับผมยังติดใจอยู่เลยผมว่าไม่หิมะก็น้ำแข็งนะพี่บีม
ค่ะโยนมาสักขนาดนี้ขอให้แกะสลักเลิศนะคะ
เออ
คือเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยอุ้มได้บอกทั้งสองท่านแล้วก็คุณผู้ชมไปว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะ search ในเรื่องของการแกะสลักมาให้ได้ดูกันอยากจะรู้ใช่ไหมว่าแกะสลักอะไร
เอาให้เก๋เอาให้เลิศ
เป็นเรื่องราวของการแกะสลักหนังสือค่ะ
โอ้ยพี่อุ้มอย่ามาอามเขาจะแกะทำมะเขือทำไมล่ะครับ
เฮ้ย
มะเขือไม่มีมีเด็ดกว่ามะเขืออยากจะรู้ว่าเขาจะแกะสลักหนังสือเป็นรูปอะไรไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นหนังสือเล่มหนาที่เขานำมาแกะสลักเป็นรูปร่างต่างๆนานานะคะไม่ว่าจะเป็นรูปเทือกเขาสูงชัน
เฮ้ย อุ้ยนี่คือหนังสือทั้งหมดนี่คือเราเห็นเป็นหนังสือหมดเลย
รูป ใช่นี่คือหนังสือเล่มหนาหุบเขานี่เป็นถ้ำเป็นทางเดินเข้าไปมีแบบว่า
ถ้ำ
กำแพงเมืองจีนสถาปัตยกรรมจีนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
เฮ้ยนี่ดูพี่
เก๋มากอ่ะ
เก๋กู๊ดไหมนี่เป็นผลงานของศิลปินหนุ่มลูกครึ่งฝรั่งเศสแคนาดาวัย 56 ปี ศิลปินท่านนี้เนี่ยนะคะเขาจะใช้เวลาในการแกะสลักเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นชิ้นที่ยากมากๆก็ใช้เวลาเป็นปี
โอ้โห
และถ้าเกิดสมมติว่าผลงานชิ้นไหนที่เขาสร้างสรรค์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขารู้สึกว่า มันยังไม่ดีพอหรือแกะใหม่
ต้องอย่าวางชั้นหนึ่งเลยถ้ามาอยู่เมืองไทยนะ
ครับ
ทำไม
เดี๋ยวน้ำท่วมหมดเลยหมด
หมดต่อให้แกะสวยขนาดไหน
ไปหมดเลย
เฮ้ยอันเดิมมันคือเทือกเขาหรือว่ามันคืออะไรวะปุ๋ยยุ่ยขนาดนี้นะ
เฮ้ยแต่เท่มากที่เป็นแบบภูเขาน้ำแข็งอ่ะ
สีเปลี่ยนหมด ใช่ครับ
มันเลิศอ่ะ
มันคือความประณีตแล้วต้องขอบอกให้ว่าจะต้องใช้ฝีมือในการรังสรรค์อย่างสูงอะ
มาต่อกันที่เรื่องราว iSearch ของพี่บีมดีกว่าค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจินตนาการว่าเวลาเราดูหนัง เราเห็นเทคโนโลยีเห็นความทันสมัยล้ำยุค แล้วบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องราวในภาพยนตร์แค่นั้น
ค่ะ
ครับ
เป็นจริงไม่ได้หรอกเทคโนโลยีแบบนี้จินตนาการ
จินตนาการโอ้คิดอะไรก็ได้
ไม่ใช่แล้วค่ะ เพราะวันนี้นะคะบีมไป search เรื่องราวของเทคโนโลยี 10 เทคโนโลยีที่ทุกคนเนี่ยคิดว่ามันไม่น่าเป็นจริงได้ แต่วันนี้มันเป็นจริงแล้วค่ะ
อ่ะ
ไปดูพร้อมกันว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างไปค่ะ อันแรกนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการทำอวัยวะเทียม 3 มิติค่ะ ที่สามารถพิมพ์หลอดเลือด หัวใจกระดูกได้ ซึ่งจะทำได้จริงในอีก
อ๋อ
10 ปีข้างหน้านี้ แต่เทคโนโลยีนี้ผ่านแล้ว จากที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันคือวิวัฒนาการเทคโนโลยีที่ทำแล้วแอปรูปแล้วว่าจะเกิดขึ้นจริง แล้วกำลังทำเครื่องนี้อีก 10 ปีจะได้ใช้จริงกับผู้ป่วยได้แล้ว ไปถึงอันดับที่ 9 ค่ะ อันนี้ที่เห็นอยู่นี้ เป็นหุ่นยนต์สุนัขที่สามารถเคลื่อนไหวจริงได้ ใช้การจริงได้ เขา create หุ่นยนต์สุนัขนี้ตั้งแต่ปี 2005 คศ
ครับ
2005 จนปัจจุบันมีใช้จริงๆแล้วค่ะ
อื
โอ
ม้
เป็นไง
ยลักษณะนางเหมือนแมงมุมนะ
Big Dog เป็นหุ่นยนต์ที่คิดขึ้นมาจาก
ครับ
Boston Dynamics องค์การ NASA แล้วก็จับมือร่วมกับ Harvard มหาวิทยาลัย Harvard นั่นเอง
ครับ
เหตุผลที่พัฒนาหุ่นยนต์สุนัขขึ้นมาเนี่ยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสุนัขเนี่ยไม่สามารถปีนขึ้นกำแพงได้
อ๋
อืม
ไปในที่ขรุขระหรือว่าแบบก้าวไม่ถึงพลังเหนื่อย
อ อ๋อ
อืม
อ๋อ
คือปัจจัยที่เป็นข้อด้อยของสุนัขตัวเป็นๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก็เอามาปิดจุดด้อยนั้นซะเป็นหุ่นยนต์สุนัขแทนนั่นเองไปดูอันดับ
ครับ
8 ค่ะ
ค่ะ
อันดับที่8
อันดับ 8 ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นอวัยวะเทียมที่สามารถควบคุมด้วยสมอง
เฮ้ย อันนี้เราเคยเห็นในฟินช์
ฝังชิปเข้าไป แล้ว control ได้จริงๆ
ครับ
เฮ้ย เคยดูในซีรีส์ฟินช์อ่ะ
ที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นจริงไม่ได้ปัจจุบันเป็นจริงแล้วค่ะ
คือเราสั่งสมองให้กระดิกนิ้วแบบนี้เนี่ยคือก็สามารถทำได้
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดติดตามไอทีมาตลอด เราเคยบอกว่ามันมีการฝังชิปแล้ว control ต่างๆ ได้ ซึ่งมันไม่เป็นจริงมันเป็น
ใช่
prototype ปัจจุบันนี้มีแล้วค่ะ
เฮ้ยทดลองเลยพี่
ว้าย
นี
อุ้ม
ทดลองโอ้ยนี่ก็จะยุ่งวุ่นวายกับอวัยวะฉันอยู่เลย
่ เอามาต่อที่อันดับ 7 ค่ะ พลังงานไร้สายหรือที่เรียกกันว่าระบบส่งกระแสอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถส่งไปเครื่องรับส่ง ไม่ต้องใช้สายได้เหตุการณ์นี้เนี่ยทุกคนรู้กันอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเกิดมาตั้งแต่ปี 2008 แต่มารู้กันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเทคโนโลยีที่สร้างประโยชน์มากมายให้แก่มนุษย์โลก
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะ ก็เลยติดอันดับไปด้วย
อืม
นะคะ มาต่อกันที่การปลูกถ่ายเรตินาสายตาค่ะ
ครับ
ทดสอบสำเร็จเรียบร้อยแล้วที่สามารถใช้กับคนตาบอดค่ะ ให้เขาสามารถมองเห็นรูปร่างหรือวัตถุได้จริง
เฮ้ย
ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรอดวงตาจากคนตายแล้ว บางทีเปลี่ยนเรตินาจากสิ่งที่เทคโนโลยีช่วยได้อะ
อืม โอ้ย
ให้มองเห็นได้แล้วค่ะ อันดับ 5 ค่ะ เป็นสิ่งที่ไอทีนเคยอัปเดตมาแล้วค่ะ เรา in trend มากเลยนะ อัปเดตมาแล้วประมาณปี 2 ปีนะนานมาก
อ้า ยกระเลิศ
ปัจจุบันเป็นจริงแล้วค่ะกับภาพโฮโลแกรม 3 มิติค่ะ ที่เราเคยอัปเดตไปว่ามีภาพเสมือนคนเสมือนจริงใน
เออเออ
อืม
airport
ครับ
แล้วก็บอกทางไปนู่นไปนี่ทางผู้โดยสารขึ้นได้แล้วสร้างสีสันมากปัจจุบันเป็นจริงได้แล้วที่มีหลากหลายที่เอาไปใช้แล้ว
ที่มีแอร์โฮสเตสคอยบอกทาง เออเออเออ โอ้
เหมือนเราไปญี่ปุ่นไปเห็นตอบโต้ตอบ ปัจจุบันนี้เยอะแยะเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไป
ครับ อืม
อันดับ 4 ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่หลาย ๆ คนชอบแฮร์รี่พอตเตอร์และอยากจะมีผ้าคลุมล่องหนได้บ้างอ่ะ
ใช่
อันนี้มีจริงแล้วค่ะ กับการใช้เทคโนโลยีการหักเหของแสงของคริสตัลที่ทำให้สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าล่องหนได้จริง ๆ ค่ะ อันดับ 3 พาหนะเหาะได้ค่ะ
ครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นพาหนะที่สามารถอพยพคน แล้วเหาะและลอยได้จริง
เครื่องบินไงเราก็เหาะเราก็ลอยได้อยู่ทั่วนี้
ครับผม
ไม่เครื่องบินเนี่ยมันต้องมีน้ำมันมันต้องมีระยะทาง take off มันต้องใช้พื้นที่เยอะ อันนี้เนี่ยใช้พื้นที่แค่นี้บีมอุ้มโตนขึ้นพาหนะเหาะได้แล้วเหาะออกเลย
เอ้า
เขาใช้พัฒนาไว้ใช้ในสนามรบ เวลามีผู้ป่วย ต้องรอฮอไม่มีพื้นที่ลง
อืมเออเออใช่
ไม่มีเครื่องบินลง พาหนะเหาะได้คันนี้สามารถเอาผู้ป่วยขึ้นปั๊บเหาะไปเลยปื๊ดออกไปได้เลยจ้า
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ต้อง ไบฮอปคอปเตอร์เยอะแยะมากมาย อันดับ 2 ค่ะ คือหุ่นยนต์ที่สามารถเพิ่มความสามารถแทนมนุษย์ของเราได้ค่ะ
โอ้
หลายๆคนอาจจะเห็นในภาพยนตร์
ครับ
เราอะยืนเข้าไปแล้วก็มันต่อยแทนเรามัน
อ๋อให้เรา control อยู่ข้างในใช่ไหม
ผมรู้แทนเราหยิบของยกของหนักปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดยที่เราทำไม่ได้
เออ
ของหนักบางทีเราต้องยก 10 คน
ครับ
อันนี้ ปึ๊บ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 เป็นจริงได้แล้วจ้ะ
อุ้ยไอรอนแมนไงพี่
อ่ะถูก
อวตารไงที่มันมีอยู่ข้างในแล้วก็แบบว่า
เออ
control ข้างนอกตึงตึง
บังคับอ่ะ
ใช่ เป็นจริงขึ้นแล้วแล้วก็สามารถเพิ่มความสามารถที่มนุษย์ทำไม่ได้ แต่สมองของมนุษย์คิดอันนี้ได้ ก็เลยสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของมนุษย์ที่มนุษย์ทำไม่ได้ค่ะ อันดับหนึ่งจัดไปค่ะกับการทดสอบ force field ที่เป็นการป้องกัน สนามแม่เหล็กกับพาหนะที่ใช้ในกองทัพในสนามรบ สังเกตไหมเวลาที่เขามีการรบกันเนี่ยมันอาจจะมีการส่งสัญญาณแม่เหล็กสัญญาณคลื่นเพื่อทำให้พาหนะคุณน่ะใช้การไม่ได้
ครับ อืม
ซึ่งส่งสัญญาณของคุณเสีย
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเกราะกำบังครอบ เทคโนโลยีต่างๆ มากมายอ่ะในสมัยก่อนเราคิดว่ามันเป็นจริงไม่ได้ปัจจุบันมันเริ่มเป็นจริงได้แล้ว
ค่ะ
ครับผม
ใช
และถ้าเกิดใครที่ไม่อยากตกเทรนด์นะคะ
่
ขอให้ติดตามชมรายการ iTeen เพราะเราจะสรรหาเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมานำเสนออยู่ตลอดเวลา และถ้าสังเกตดีๆนะเรื่องราวที่เรานำมาเสนอเนี่ยจากเดิมที่มันเป็นแบบว่าเฮ้ยมันเป็นแค่เรื่องของการคิดค้นไว้ก่อนเป็นความฝันไว้ก่อน
ค่ะ ความฝัน
จนถึงตอนนี้มีตั้งหลายอย่างแล้วนะที่มันสามารถเป็นจริงได้อย่างที่พี่บีมเอามาอัปเดตให้ได้ฟังกันเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ผมอึ้งทุกคนช่วยปลุกผมหน่อยใครก็ได้ตบหน้าผมที
โทษนะ
<laughs> รู้สึกว่าอึ้งมาก
เอามา
มันเป็นอะไรที่โอ้โหเหนือจินตนาการจริงๆไม่ต้องมาคืนมาแล้ว
อ่ะ iSearch เขาจัดเต็มขนาดนี้ IC นะ IC นะ IC นะ
I see I see หลับตาหลับตาก่อนหลับตาก่อนหลับตาหลับตาหลับตานะครับทุกคนครับเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยห้ามกระพริบตาเลยทีเดียวครับครับ
เออ ทำไมคะ
เพราะว่าผมจะพาทุกคนเนี่ยไปพบกับลีลาทุกท่วงท่าแล้วก็ทุกความเคลื่อนไหวกับคอนเสิร์ต Girls' Generation นะครับทุกคนครับหลับตาหลับตาไว้ก่อนช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ